บ้านท็อปบีบีทั้งหนึ่ง และสองแล้วก็ทุกๆบ้านนะครับที่ ให้กำลังใจ support ผมท๊อปนรากรคนนี้มาโดยตลอดผมดีใจและ ตื้นตันใจมากๆที่ทุกคน รักและยินดี และได้มีโอกาสร่วมอวยพรวันเกิดผมแบบนี้ในทุกๆปี ขอบคุณ พี่ๆเพื่อนๆทีมงานผู้บริหารทุกคนครับ คุณพ่อที่ไม่ได้มาส่งตัวแทนลูกๆมาทุกคนซึ่งเป็นพ่อผู้ให้โอกาสผม มากๆทำให้ผมเป็นท๊อปนรากรได้ถึงทุกวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆในวงทุกคนซึ่ง ทุกคนเป็น กัลยาณมิตรที่ดีมากๆสำหรับผม ทำให้ผมทำงาน ได้อย่างมีความสุข นอกจากผมจะได้ทำสิ่งที่ผมรักนั่นก็คือการร้องเพลงการเป็นหมอลำทุกคนทำให้ผมมีความสุขมากๆในการใช้ชีวิตในการเป็นหมอลำ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ ที่ support พี่และอยู่เคียงข้างพี่นะครับยังไงก็ ขอให้คำอวยพรของทุกๆท่านทุกๆคน ที่อวยพรมาให้ผมนะครับ กลับคืนย้อนไปสิบเท่าพันเท่า อวยพรให้ผมรวยล้านขอให้ทุกคนรวยกลับไปร้อยล้านทุกๆคนครับขอบคุณนะครับ